สวัสดีครับผมโค้ชกวินนะครับคลิปนี้ผมจะพูดถึงการเสนอสินค้าเข้าร่วมกับแพลตฟอร์มของมูมอนะครับที่ถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะขั้นตอนง่ายมากนะครับเรามีเอกสารอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของดาวน์โหลดเอกสารจากตรงไหนยังไงนะครับนะ ก่อนจะเข้าร่วมนะครับท่านต้องอ่านตรงนี้ก่อนว่าวันนี้นะครับสินค้าของท่านเนี่ยอยู่ในคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมแพลตฟอร์มมูมอไหมนะครับนะนี่คือเกณฑ์สินค้านะครับที่ผ่านมาตรฐานนะครับนำมาวางขายในแพลตฟอร์มมูมอได้นะครับข้อ1เลยคือแพ็กเกจจิ้งต้องได้มาตรฐานนะครับข้อ2ไม่ใช่สินค้าที่มีอายุการจัดเก็บระยะเวลาสั้นนะเน่าเสียง่ายแตกหักง่าย ข้อสสินค้าที่มีใบรับรองนะครับอยมอ,อกสอกบเลขที่จดแจ้งถูกตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับข้อ4ไม่ใช่รายการสินค้าต้องห้ามและสินค้าที่ถูกจำกัดอาทิเช่นยารักษาโรคยาเสพติดไม่ได้นะครับข้อ5ไม่ใช่สินค้าลอกเลียนแบบไม่ได้รับอนุญาตละเมิดเครื่องหมายการค้าสิทธิบัตรลิขสิทธิ์สินทรัพย์ธรรมัญตา หรือบุคคลอื่นๆในทุกเภศทั่วโลกนะครับข้อ6ไม่ใช่สินค้าที่มีการโฆษณานชวนเชื่อเกินจริงนะครับข้อ7ไม่ใช่สินค้าผิดกฎหมายหรือขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของประชาชนชาวไทยข้อ8มีการจำหน่ายในแพลตฟอร์มอื่นอย่างต่ำา1ปีขึ้นไปนะหมายถึงว่าเอาสินค้าของท่านเนี่ยนะครับมีลูกค้าแล้วมีความน่าเชื่อถือแล้วนะครับนะ ข้อที่2นะครับเงื่อนไขข้อที่2นะครับหมายถึงว่าสําหรับสินค้าที่ยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในตลาดบริษัทจะขอความร่วมมือดังนี้นะครับข้อ1ถ้าเป็นสินค้ากลุ่มเครื่องสําอางอาหารเสริมเนี่ยนะครับขอ GP อยู่ที่50%ขึ้นไปนะครับข้อ2กลุ่มสินค้าอื่นๆ GP 20%ขึ้นไปขึ้นอยู่กับประเภทสินค้า นะครับข้อ3เงื่อนไขความร่วมมือเป็นแบบดรอปชิปทั้งหมดนะครับข้อ4มีหลักฐานการใช้หรือรีวิวอย่างน้อย10คนขึ้นไปที่เป็นผู้ใช้จริงประเภทจ้างรีวิวเนี่ยไม่เอานะครับข้อ5เมื่อนำสินค้าเข้ามาวางจำหน่ายในแพลตฟอร์มมูมอแล้วภายในระยะเวลา3เดือนต้องมียอดขายรวมกันมากกว่า150,000บาทต่อเดือนนั่นหมายถึงว่าสินค้าของท่านขายได้ นะครับมีคนชอบมีคนซือ้อนะครับข้อ6หากลูกค้าของมูมอมีการร้องเรียนหรือข้อโต้แย้งใดๆเกี่ยวกับตัวสินค้าทางเจ้าของสินค้าต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะชัดเจนนะครับเพราะว่ามูมอไม่ได้เป็นผู้ผลิตสินค้าชิ้นนั้นนะครับเจ้าของต้องรับผิดชอบไปนะอันนี้เป็นเกณฑ์นะครับทีนี้เรามาดูสเต็ปแดนนะครับหรือโฟลชาร์ทที่บริษัทบอกว่านะครับเริ่มต้นยังไงล่ะครับ นะอันดับแรกเลยนะครับอ่านะตรงนี้นะครับนะก็คือไปดาวน์โหลดเทมเพลตมาเพื่อจะกรอกข้อมูลสินค้าอะไรใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับอ่นะ อันดับแรกเลยนะครับบริษัทบอกว่านะครับเราต้องกรอกข้อมูลลงในเทมเพลตตรงนี้นะครับเดี๋ยวเทมเพลตตรงนี้เอาที่ไหนเดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกให้นะครับเราต้องกรอกข้อมูลลงไปให้เรียบร้อยใส่สินค้งสินค้าอะไรของเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูว่ากรอกแบบไหนแล้วก็ส่งกลับไปที่อีเมลนะครับอีเมลอยู่ตรงนี้นะครับนะครับรติยา c s m ซ m o อ o มูนะจดไว้เลยครับจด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 นะครับหรือไม่เดี๋ยวเราส่งเอกสารตรงนี้ให้ท่านก็จะ จะเห็นแล้วนะครับโอเคหลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วส่งกลับไปที่อีเมลแล้วนะครับก็รอให้ทางบูมอเนี่ยพิจารณานะครับเขาจะพิจารณาสินค้าที่เขาร่วมเนี่ยทุกวันพฤหัสนะครับแล้วก็จะแจ้งผลการคัดเลือกทุกวันศุกร์นะครับแจ้งไปทางอีเมลนะครับถ้าผ่านการคัดเลือกก็จะส่งไฟล์สัญญาฉบับร่างไปให้ด้วยนะครับท่านก็กรอกนะครับกรอกสัญญาฉบับร่างเนี่ยนะครับเขาจะส่งมให้สองฉบับ ก่อให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งกลับมาให้มูมอรพร้อมเอกสารแนบนะครับเอกสารบริษัทไงนะครับการจดทะเบียนอะไรต่างๆนะครับนะมูมอก็จะส่งสัญญานะครับคืน1ฉบับเพื่อท่านเก็บไว้ภายใน1สัปดาห์นะครับเมื่อท่านได้รับสัญญาแล้วเป็นอันว่าเสร็จสิ้นโปรเซสนะเอกสารแนบก็ไม่มีอะไรครับก็เอกสารการจดทะเบียนนะครับถ้าเป็นรูปแบบบริษัทก็จะต้องมีหนังสือพ่อพอด้วย ตามนี้เลย4ข้อแต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านลงลายมือชื่อแล้วก็ส,สมุดบัญชีธนาคารนะครับอันนี้เป็นเอกสารที่ต้องแนบเข้าไปส่งไปที่อีเมลให้เรียบร้อยนะครับทีเราไปดูตัวอย่างนะครับตัวเทมเพลตที่เราต้องใส่ข้อมูลสินค้าไปนิดนึงอันนี้เป็นหน้าตาเทมเพลตนะครับก็จะบอกว่าให้ใส่ชื่อบริษัทนะชื่อลูกค้าชื่อสินค้ารายละเอียดสินค้ารูปภาพสินค้า ราคาสินค้าส่วนแบ่งหรือ G.P. ที่จะแบ่งให้มูมอนะครับเงื่อนไขที่อยู่นะครับ,เ,นะรบเบอร์โทรศัพท์ชื่อบุคคลที่สามารถติดต่อได้หมายเหตุก็คือมีตัวอย่างสินค้าให้ลองไหมให้ทดลองไหมอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านก็กรอกไปตามน,นี้ง่ายๆเลยนะครับท่านมีกี่รายการครับท่านอยากจะเอาเข้าไปขายที่มูมอ,อกี่รายการครับ1รายการ2อรายการ3ารายการสรายการท่านก็กอกไปนะครับ กรอ,อกเสร็จนะครับท่านก็เอาไฟล์ x x e l เนี้ส่งกลับไปที่อ e ีเมลนะครับที่บริษัทแจ้งไว้ในโฟชาร์เมื่อสักครู่นี้นะครับง่ายมากแค่นี้เองนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือท่านอย่าลืมกรอ,อกใบสมัครใบนี้นะครับเป็นใบสมัครการเป็นผู้ขายในบริษัททีละเวนเจอร์นี่นะครับนะก็จะมีที่อยู่บริษัทเบอร์ทงบอร์ทเรียบร้อยท่านก็กรอ,อกไปนะครับบริษัทของท่านเหมือนใบสมัครแล้วครับ เราจะเอาของไปขายในห้างในแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยมันก็ต้องกรอกใบสมัครเป็นเรื่องปกตินะครับกรอกอกรอกกไปนะแล้วก็ส่งไปพร้อมกันนะครับกับไฟล์เทมเพลตตัว p r o d u c t ์ของท่านสินค้าหรือบริการท่านที่ท่านจะเสนอนะครับเอาเข้าไปขายที่แพลตฟอร์มมูมอสันส้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับส่วนเอกสารต่างๆนะครับท่านสามารถติดต่อขอได้ที่คนที่แชร์คลิปนี้ไปให้คุณนะครับหรือ นะครับคอมเมนต์มาว่าอยากได้เอกสารใต้คลิปนี้นะครับเราก็จะติดต่อกลับไป